สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเกกับคุณแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาที่พะเนียดคลองช้าง เราจะมาเยี่ยมคุณแม่กระเกดกันอีกแล้ว แล้วก็พาคุณตาคุณยายมาด้วย นี่เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าน้องเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่มาครั้งที่แล้วอ่ะ ลูกแม่กระเกดอายุสามวันเอง ตอนนี้น่าเป็นสิบวันแล้วเนาะเออมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเค เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ
Still here. They don't make haste cause they know what's coming. We try to wash away our broken years, but it's so hard in the cold summer.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกรส แปดสิบเก้า เห็นแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้นเลยอยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราไปดูน้องแฝดกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วค่อยซื้ออาหารลากไปให้น้องนะคะ ที่นี่เขามีอาหารขายเหมือนเดิม เป็นรถลากนะคะรถลากสองร้อยโอเค นะคะ มีเป็นตะกร้าห้าสิบบาทเนาะแล้วก็เป็นรถลากสองร้อยเหมือนเดิม อันนี้เป็นน้องแฝดแล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง
Play and create, nothing's too safe. Play and create. Oh, it's my creation. Play and create, nothing's too safe. Play and create. Well, it's my creation.
โอ้คุณแม่
Well, it's my creation. Play and create, nothing's too safe. Play and create. Oh, it's my creation. Play and create, nothing's too
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อรถเข็นหนึ่งคัน นี่ค่ะเฮ้ยมีแตงโมเหรอ เหมือนแตงโมเลยเหรอทุกคน มูเล็กๆนะคะ มูเล็กๆ โอเคค่ะ แล้วก็โอนได้เลย นี่นะคะ ได้มาแล้วพี่เขาแถมข้าวโพดให้สอง <laughs> เปิดตึง โอเคทุกคนเราได้รถมาแล้ว พร้อมมาก นะคะ มาแล้วลากรถมา อื โอ้ย ข้าวโพดกินข้าวโพดเนาะ แตงกวาไหมแตงกวาเบื่อไหม โอ้เอาทิ้งเลยแตงกวาไม่กินอุ้ยอุ้ยโอ้โหว้าย อุ้ยเก่งเก่ง เก่งมากเลยนี่นี่หัวปีหัวปีอุ้ยนี่ไม่กินหรอกมั้งเนี่ยอันเนี้ย
อะไรไม่รู้
<laughs>
แตงกวายังไม่กินเลยนะเมื่อกี้นะ
นั่นทิ้ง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 
นะอย่างนี้
อ้อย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 กินอ้อยไหม เฮ้ยอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ โอ้ นางชอบ อ่านางอยากกินข้าวโพดแน่เลยแม่เอาข้าวโพดสิ เว้ยปอกเปลือกเก่งนะเราว่า
แม่จามจุรี
แม่จำจุรีเอานี่แม่เอาแม่เอานี่หน่อย
ปี
หัวปีนี่หัวปีอ่ะ หัวปีไหมหัวปีไหมโอ้โอ้เออเอ้ย อ้าว อ๋อต้องแกะต้องแกะนี่ไงต้องเหยียบนะ
ก็รักทุกคนเลยแล้วก็โยน
อ่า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 พี่เกดอยากให้มั่งนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เกดให้นี่ นี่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  แม่แม่เอาไหม คิดเยอะจังเลยนะเราเนี่ยหึหึหึ
นี่แต่ชอบอันนี้นะ
อันนี้มาหาน้องแก้วฟ้า ตัวเล็กคุณแม่ก็กินไหมเอ้ยตัวเล็กก็กิน กินกิน ตัวนี้ที่แม่เขาจับจับได้ หนู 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 <laughs> น่ารักเกินไม่แต่แล้ว แก้วฟ้าพยายามเคี้ยวแตงกวามาก เฮ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกทุกคนเขากำลังจะพาช้างไปอาบน้ำเดี๋ยวไปดูกันนี่นี่เดินตามเดินตาม ว้าวสองตัว <laughs> อยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งทุกคน พาไปอาบน้ำ
ทำตรงนี้แล้วมั้ง
โอ้ตายแล้วตุดบิดเลย โอ้ตายตุดบิดโอ้ตายแล้ว น่ารักจังเลยก้นอะ ก้นบิดเลย
ลงนี่มาไม่ลงอีกอ่ะ ลงไปไหน อุ้ยเขาไปไกลแล้วว่าเกสไม่ใช่หรอก
เอาเหรอ ทุกคนน้องไปไกลมากเดินไปไม่ไหวทุกคน แต่ว่าเขาพาน้องช้างไปอาบน้ำ
เหมือนจะลงตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่ตรงนี้ก็มีเป็นน้ำเหมือนกัน ไม่รู้ไปไหนแต่ไกลมาก เดี๋ยวเราไปหาน้องรถถังกันดีกว่าทุกคน น้องมีชื่อแล้วนะคะ ชื่อมิ่งขวัญ
ไปดูก่อน
มิ่งขวัญพี่เขาบอกค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราเข็นกันมาคนละคันนะคะ ทุกคนเราจะไปหาคุณแม่กันปกติเขาจะอยู่ตรงเนี้ยข้างหลังศาลตรงนี้นะ เป็นบ้านของน้องรถถังแม่กระเกดแต่ว่าเขาย้ายไปอยู่ตรงนู้นแล้ว น้องย้ายที่น้องย้ายที่นี่นะคะ ทุกคนเราจะเอาเงินมาผูกน้องน้องหลับไปแล้วทำไงดีอะ
อย่าให้พ่อพูดให้พ่อ
ให้พ่อคุณพ่อผูกคุณพ่อผูก อ่ะได้เลย แป๊บหนึ่งคุณแม่ นี่นะคะหนึ่งร้อยนะคะคุณแม่จ๋า อึบอึบอึบผูกน้อง พ่อขา ผูกให้หน่อยน้องหลับเหรอคะ ปกติคุณแม่เขาไม่ให้นอนนะเนี่ย นอนหลับสนิทเลยโอ้โห นอนหลับกองเชียว รถถังตื่นแล้ว กินเนาะว้ายอึเหรอคะ แม่ฉี่รถถังฉี่ โอ้โห ฉี่น้องฉี่
เอาเรานี่ส่งเหรอนี่แม่อยู่ตรงนี้นะ แม่แม่อยู่
ว้าวน้องฉี่ ตื่นมาก็ฉี่เลยเว้ย
เรียนจักรยาน
แป๊บนึงนะ
Oh, it's on tonight. Throw that thing from left, right, side to side. Oh, yeah. All my friends are here. Play my favorite song right, right on top. Yeah. Uh, and we never stop. Music bumping, we just keep on rolling. Uh, yeah. No, we never stop. Shake, shake, shake your honey till the morning.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่เกรซออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะที่ไหนเดี๋ยวรอดูกันอีกทีน่าจะไปกินข้าวเย็นบ๊ายบายแม่กระเกดกับน้องรถถังนะ
เออเดี๋ยวเรารถถังปีนแล้วปีนแล้วโอ้ได้ปีนแล้วปีนแล้ว
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่นี่นี่นะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลย
แม่ชื่อกาลเกตแต่ลูก
ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่สุวรรณาริเวอร์ไซด์นะคะ เป็นห้องพักแบบรีสอร์ทรถจอดที่ข้างหน้าแล้วก็เข้ามาได้เลย บอกเลยว่าใหญ่โตโออาไปเลย <laughs> อันนี้คือประตูทางเข้าใช่ไหมคะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเตียงแยกคุณแม่นอนด้วยกันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบเก้าอี้ให้กินนู่นกินนี่ได้นะคะ มีที่วางกระเป๋านี่เดี๋ยวให้คุณแม่วางกระเป๋าไว้บนนี้ อันนี้เป็นตู้เซฟเนาะ มีหมดทุกอย่าง แล้วก็มีนี่เครื่องต้มกาต้ม ตู้เย็นใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่เดี๋ยวเกจะเปิดประตูนี้ให้ดู อันนี้มันคือห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง ชื่อโอ้โหห้องอะไรวะเนี่ยห้องแต่งตัว ใหญ่มากทุกคน ห้องแต่งตัวก่อนที่จะไปห้องน้ำแช่แล้วเราก็จะเข้าไปที่ ห้องน้ำที่โคตรใหญ่จ้า นี่นะคะ โถฉี่ใช่ไหม อ่างล้างมือหูใหญ่มาก ห้องอาบน้ำค่ะ <laughs> นี่เลย โอเคสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาทานร้านกาแฟที่อยู่ที่ชัยนาทชื่อว่าร้านอนันตามัทฉะแอนด์คอฟฟี่ทุกคน ลัดเลาะมาค่อนข้างไกลพอสมควรแต่ว่า บรรยากาศดูดีน่าถ่ายรูป เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะนัตตาใช่ไหมอนัตตาเออแต่ว่าภาษาอังกฤษอนัตตา
อนันตา อนัตเหรอ
ไปค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเห็นแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากเดี๋ยวเกดให้ดูนะคะ นี่เลย อ่ะนัตตา มัทฉะแอนด์กาแฟ
Falling, I'm falling, I'm falling to you. I'm so gone, I'm so gone, I'm so gone, I'm so gone to you. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling for you. I'm so gone, I'm so gone, I'm so gone, I'm so gone to you.
เข้ามาด้านในแล้วทุกคนบรรยากาศดีเดี๋ยวดูนะ นี่คือโต๊ะที่เราจะนั่งกันใช่ไหม นี่ทุกคน มีนั่งข้างนอกตรงนี้ด้วย
ข้างนอกจะร้อนไหม
ดูเมนูกัน ทุกคนของพี่เกณฑ์มาแล้วของคุณแม่ก็มาแล้วเดี๋ยวให้ดูของคุณแม่ก่อนของคุณแม่เป็นชาพีช
อร่อย
แม่ดูดดิดูดดิ
ถูกแล้ว
อืม เยี่ยมของว่าแต่อะไรคะอันนี้
อร่อย ลาเต้ค่ะ
ลาเต้อันนี้ของพี่เกณฑ์นะพี่เกณฑ์มีนี่ มีป้ายบอกเลยนี่เขียนว่าอนัตตานะคะ เป็นการเป็นการ blend ของทางร้าน ชานะคะทุกคน
ที่ว่าเปิดใหม่เหรอ
นี่แล้วก็สั่งขนมด้วยเดี๋ยวรอขนมมาส่งอีกที
จะกินก๋วยเตี๋ยว
อยู่ริมถนนเลยเหรอเดี๋ยวชิมนะคะทุกคน
น่าจะ โอ้
อืม
ก็ดูโรงแรมไว้นี่สิ
อืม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 
พี่นุ๊กเมื่อวานที่ตาไปกันไอ้โรงใช้แสงอ่ะ
หอม หอมถั่ว
ดูมันก็เงียบเงียบนะเต็มหมด
ทรัฟเฟิลของวีแกนมาแล้วค่ะทุกคน
ใจลุงนกเขานะ
เดี๋ยวเราชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้ที่เขาบอกว่าเนยเค็มบดเป็นเนยจืด ลองดูว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่
อย่ามาอย่ามา
นี่ของคุณตาคุณยายเป็นไอศครีม
แก้วนึง
ชิมกัน
มาถ้วยนึง กินสองอย่างเลย
อืม อืมกรอบอร่อยมาก อร่อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวกิ๊จะออกไปเข้า เดี๋ยวกิ๊จะออกไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน มันต้องออกมาด้านนอกนะคะ เพราะว่าเลี้ยวไปทางนี้ ไป อึ๊บ นี่ห้องน้ำนะคะ เจอป้ายแล้ว ห้องน้ำอู้มีต้นกระบองเพชรด้วย โอเค ไป ตอนนี้นะคะเกก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ มานอนที่โรงแรมนาราพรีเมียมรีสอร์ทนะคะ โรงแรมน่ารักมาก โรงแรมเปิดใหม่ที่ชัยนาทนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะคะ ตอนนี้คือจุดเช็คอินเนาะของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เช็คอินแล้วก็จองห้องพักราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนเท่านั้นเอง แล้วก็มีทั้งแบบ twin bed แล้วก็แบบ double bed นะคะ อันนี้คือห้องของเกรซเลยนะคะ ห้องหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง room นะคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่สมมติว่าเราสั่งอาหารใช่ไหม เขาก็จะเอาอาหารมาวาง แล้วเราก็เปิดรับอาหารได้เลย ห้องน่ารักมากเลย ตะปูตะปิ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำ พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเตียงของเราเลยนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้แบบว่าให้นั่งกินข้าวได้เนาะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่มีอาหารเช้านะคะ ฮึบ นี่เหมาะกับคนชอบนอนตื่นสายแบบเกรซมาก ห้องแบบมินิมอลมากเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ shelf ขนมอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะ แต่เขามีน้ำให้สองขวดนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็แบบเล็กๆมินิมอลเนาะ เป็นบ้านเล็กๆหนึ่งหลังอะไรเงี้ย น่ารักมาก ชอบ ชอบมากเลย โอเค เดี๋ยวเย็นนี้จะไปทานอะไรอีก เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องคุณยาย ห้องคุณยายเนี่ย เหมือนกับห้องนี้เดะเลย แล้วก็ห้องติดกันเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องคุณตาคุณยายแล้วนะคะ นี่
ร้อนแล้วสิก็เมื่อกี้ร้อนตอนนี้
เหมือนกันเยอะเลยทุกคน
แต่แป๊บเดียวแล้วพอแอร์เขาเย็น
โอเค เดี๋ยวไปดูว่าไปกินอะไรกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านลาบเป็ดชัยนาทนะ แล้วก็พอมาปุ๊บได้เจอกับ
เหมือนกันแต่อันนี้ก็เปิดตา
ตัวนี้
เปิดตาเมื่อกี้ฉันอุ้ม
สวัสดีค่ะ
ใช่เขาเดินมาแล้วเอากัญชาแดงมามันดีใจใหญ่เลย
อื
นี่ไงเต็มเลยเนี่ย
ม อืม
ตัวเล็กก็จะตัวเล็ก
พูดเก่งจังเลย
ตัวเล็กก็ไปดูนี่จะเอานั่งตรงไหน
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเอ่อเมนูมีอะไรบ้างแล้วก็ทานอะไรบ้างนะคะ มีนั่งห้องแอร์ด้วย นี่ เข้ามาด้านในแล้วค่ะทุกคนในโซนห้องแอร์เย็นๆนะคะฉ่ำนี่ มานั่งฝั่งนี้ดีกว่านะคะทุกคน นี่ แล้วก็ขนมซื้อกลับบ้านได้ นี่คุณตาดูแล้วคุณตาชอบ อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตอนนี้ห้ามห้ามทุกคนกินนะคะทุกคน แต่ว่ามีคนแบบว่าตักไปแล้วทุกคน เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง <laughs> น่ากินเลยทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดูนะ ดีค่ะ
พริกแยกมา
ว้าว น่ากินมาก เอ๊ะตอนนี้คือเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปเที่ยวที่สิงห์บุรีค่ะคุณแม่ไปเที่ยววัดพระนอนจักรีค่ะทุกคน พ่อคุณยายอยากไปเที่ยว วันนี้วันเกิดคุณยายแบบตรงวันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยววัดพระนอนจักรีไปดูกันข้างในเป็นยังไงกันนะคะทุกคน
So I I know we're moving fast, and some say we won't last, but I will be alright as long as I.
ตอนนี้นะคะมาแวะกินข้าวนะคะ อยู่ที่ร้านหอยทอดเขื่อนเจ้าพระยานะคะ ก็เกสเป็นเกาเหลาหอยทอดรวมนะจ๊ะ มีเป็นหอยนางรมแล้วก็หอยแมงภู่นี่นะคะ อยู่กับคุณตาคุณยายแม่นะคะ โอเค เดี๋ยวทานก่อนนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดนัดกันเนอะใช่
Forever summer high, I know that we'll be fine. Letting go and go free falling, living on top of the world. Blue skies and nights ones never keeping track of time. Sun is skin driving and all I can breathe is you. So I'm jumping, jumping, falling for this high.
All we'll ever need is here and now. It all seems better in your clear blue eyes. Jumping, jump, jumping, jumping. All in for this ride. Jumping, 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 jumping. So I
นี่บ้านนี้คุณแม่กับคุณตาคุณยายเคยอยู่นะคะ เดี๋ยวเกดให้ดู แบบว่าตอนนี้แบบหูตั้งแต่กี่ปีนะ
โอ้โหห้าสิบปี
ห้าสิบปีที่แล้ว ทุกคนดูสภาพดิตอนนี้แบบอืม
จำได้เพราะว่าเนี่ยนะมีอันเนี้ยนะแล้วตรงบ้านนี้ก็คือบ้านแดงใช่ไหมบ้านป้าปุ๊กไง
ตอนนี้นะคะก็กับคุณแม่นะคะ ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลอินบุรีนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่เกรซเกิดที่นี่แล้วก็คุณแม่ก็เกิดที่นี่เหมือนกันแล้วเกิดที่โรงพยาบาลเดียวกันนะคะ นี่เลย ใช่แล้วใช่แล้วนี่ค่ะ นี่เรามาที่นี่เลย โรงพยาบาลแล้วนะคุณแม่
อินบุรี
โรงพยาบาลอินบุรีนี่ อันนี้เรามาแวะที่วัดพระดอนจักรีวรวิหารนะคะ นี่เจอป้ายแล้ว
ไฟแดงซะด้วย
Well, it's my creation. Nothing's too safe. Play and create. Oh, it's my creation. Nothing's too safe. Play and create. It's my creation.
อันนี้อยู่ในตลาดแล้วค่ะ แต่ว่าเกณฑ์มาวันธรรมดากันของมันก็เลยไม่ค่อยมีเขาบอกว่าของมันจะมีเยอะเสาร์อาทิตย์นะคะ แม่กับคุณยายแกชอบกินข้าวโพด เพราะว่ามันเป็นข้าวโพดรสแบบเค็มหวานเลยอะอร่อยมาก
เอ้าแม่หนูซื้อได้ไหม
นี่นะคะ ถุงละยี่สิบนะคะทุกคน
ไม่ช้าไม่ไม่
โอ้ยข้าวโพดเยอะมากมันมีหลายร้านด้วย
โอ้ยตลาดเขาเงียบหมดเลยอ่ะก็แม่หนูถึงบอกว่าต้องมีเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาไม่มี
เออว่ะ เกดว่าตลาดต้นไม้ก็น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
น้อยหาร้านก๋วยเตี๋ยวข้างใน
แล้วเสาร์อาทิตย์น่าจะคึกคืนกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ
มันหวานไม่เค็ม กินสามรส
มาแวะกินข้าวนะคะ ที่ร้านอ่าเจ้าจุก เจ้าปุก เจ้าจุก หรือว่าร้านคลองบุญนะคะ อยู่ริมน้ำเลย จะมากินปลาเผาปลาช่อนเผาเกลือนะคะขี่นี่ ไป ตึ๊บ มากันสี่คน เกสคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยายนะคะ มีแบบมีจุดขายของฝากอร่อยๆทั้งนั้นเลย ขนมน่ากินมากนะคะ โอเค มีห้องแอร์ให้นั่งด้วยนะแต่ว่านั่งริมน้ำดีกว่า เดี๋ยวเราต้องจดใส่กระดาษนะคะ แล้วก็เอาออเดอร์ให้กับเขาด้วย แล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดูเมนูนะ นี่ใครใครแคปแคปได้เลยนะคะ ที่นี่เนี่ยของเด็ดเขาคือปลาเผา แล้วก็พวกบรรดาปลาต่างๆ อาหารจานไม่แพงด้วยอ่ะ อยู่ที่ห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ย มีต้มยำ อันนี้ตระกูลยำ อันนี้พวกแกง อันนี้ผัดต่างๆ เมนูเยอะมากเลยทุกคน อาหารจานเดียวเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทเอง ปลามาแล้วค่ะทุกคนปลาเผา
เอาพ่อไม่เอาไว้หน่อยเหรอ
ผ้ากุ้งนะคะแล้วก็ทอดมัน
แม่ไม่เอาเลยเหรอเอาไหม เอาหนูกินคนเดียวแล้ว
โอเค
เสียตังค์ให้ไปช่วยเลย
เดี๋ยวเราชิมกุ้งก่อนเลยนะคะทุกคน
ไม่เอาหนูจะได้เอาจานเลยไง
มามามา
เอาเอาก่อนหน่อย
ชิม
เราเท่าไหร่แบ่งไว้ด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม อืม อร่อย ไปกินก่อนนะคะ เกมาแวะตลาดกุ้งอยุธยานะคะ ตอนนี้คือคุณตาคุณยายคุณแม่ไม่ได้ลงเกลงมาเดินคนเดียวเพราะว่าอยากกินข้าวโพด แล้วก็อยากดูปลาเผากับห่อหมกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอาจจะแวะไม่นานแป๊บเดียว นะคะ นี่แต่คุณแม่เขาเจอข้าวโพดแล้ว อึ๊บนี่นี่ข้าวโพดนะคะ โอเค ร้านไม่ค่อยมีเพราะว่าเรามาวันธรรมดาเนอะ
Oh, it's on tonight. Throw that thing from left, right, side to side. Oh, yeah. All my friends are here.
Play my favorite song right right on top. Yeah. Uh.
ตอนนี้นะคะก็มาแวะที่ Premium Outlet อยุธยานะคะ ก็เกณมีร้านประจำที่มาแล้วต้องมาเดินก็เลยให้คุณแม่คุณตาคุณยายรอที่รถ แล้วก็เดี๋ยวมาเดินร้านนี้ Winnie the Pooh ร้านดิสนีย์นั่นเองนะคะที่จะเป็นขายพวกเอ่อของเล็กๆ น้อยๆ gift shop อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ที่นี่เนี่ยรองเท้าของ Adidas กับ Nike ถูกมาก แต่ว่าเป้าหมายของเกคือร้านดิสนีย์ Winnie the Pooh มาต้องเดินร้านนี้ประจำเลย นี่ค่ะฮึบฮึบเปิดหรือเปล่า อ่าเปิด นี่เลย ค่ะ
Forever summer high, I know that we'll be fine. Letting go and go free falling, living on top of the world. Blue skies and nights wins never keeping track of time. Sun is skin driving and all I can breathe is you. So I'm jumping, jumping, falling for this ride. Jumping, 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 jumping. So I All we'll ever need is here and now. It all seems better in your clear blue eyes. Jumping, jump, jumping, jumping.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ